และคลิปนี้คือ Best Controller of the Year
Best Controller of the Year
ก็ในช่วงปี 2025 ที่ผ่านมาเราก็ลองจอยไประดับหนึ่ง
โอ้
แล้วก็มีรุ่นอื่นที่เราหาข้อมูลกันมาแบบเยอะพอสมควรเนาะ
เยอะมาก ใช่
ก็เลยจะมาจัด ranking ตัวเด็ดแต่ละด้านให้ฟังกันเนาะ
ใช่
ก็มีพี่กายมาจอยคลิปกับเราด้วย
ครับผม คนดีคนเดิมครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอรบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรากันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคอนเทนต์ของพวกเรานั่นเอง โอเค เราไปเริ่มที่ด้านแรกที่น่าสนใจแล้วก็หลายๆคนอาจจะกำลังมองหากันอยู่ในช่วง่ต้นปี
ใช
2026 แบบนี้ นั่นก็คือ
นั่นก็คือจอย Best Budget and Value นะครับผม
เย่เราเน้นคุ้มเน้นประหยัด
เน้นคุ้มเน้นราคาเข้าถึงง่าย ฟีเจอร์โอเค
เหมาะสมเหมาะสม
ใช่ใช่ใช่
กับเงินที่เราจ่ายไปนะคะ ตัวที่เราคิดว่าแบบเด็ดๆเลยที่กายคัดมา
ก็เป็น แน่นอนว่าปีที่แล้วเราพูดถึงมันค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นจอย GuliKit ES Pro ตัวดีตัวเดิมแล้วครับผม อวยแล้วอวยอยู่ อวยต่อไปนะครับ
อันนี้นั่นเอง
ความน่าสนใจของจอยรุ่นนี้ก็คือเป็น Analog Stick TMR และก็อีกข้อหนึ่งที่ไม่มีใครเอาชนะได้ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปี 2025 จนถึง 2026 1 เดือน
ต้นปีแบบนี้
ก็คือเรื่องของ latency โดยเฉพาะในโหมดไร้สายนะครับ
latency
เป็นจอยบลูทูธตัวเดียวในโลกขนาดนี้เลยมั้งที่ latency ต่ำมาก
ที่ เลขตัวเดียวแล้วต่ำมาก
ประมาณ 3-4 millisec เท่านั้น จนถึงแบบผมไปหาข้อมูลมานะ คือมีชาว Reddit อ่ะเขาพูดเลยว่า ไอ้จอยรุ่นใหม่อ่ะมันจะแข่ง polling rate กันไปทำไมวะ ถ้าไอ้ GuliKit เนี่ยมันทำบลูทูธแล้วชนะ
บอกว่าไปพัฒนาด้านอื่นเพื่อมาสู้ตรงนี้เถอะ
ใช่ใช่
เพราะว่า GuliKit เขาก็เหมือนแบบจับมือร่วมกับเว็บไซต์ที่เขาพัฒนาเรื่องของ polling rate เอย latency เอยอะไรเงี้ยร่วมกันมันก็ยิ่งทำให้เขามี
ใช่ใช่
data ข้อมูลว่าต้องไปจับจุดพัฒนาตรงไหนต่อก็ออกมาเป็นรุ่นนี้เนาะ
ใช่ GuliKit ES Pro
ถามว่าทำไม best value ของเราถึงให้ตัวนี้ทั้งๆที่ในท้องตลาดมันอาจจะมีตัวอื่นอะเหมาะสมมากกว่านี้พอเรากลับมามองเรื่องของค่าตัวในเรทประมาณ600
ใช่ 600-700แล้วแต่ร้าน
ใช่
ก็ระบบสั่นอันนี้มีอยู่แล้ว มีเทอร์โบ มี gyro อันนี้ก็ Wake Up Switch 2 ได้ด้วย หนึ่งในไม่กี่รุ่นในตลาดที่ทำได้ตอนนี้
ใช่ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบ2เดือนก่อน คือมันไม่ได้มีเยอะอะ
ใช่
ในท้องตลาดอะเนาะ
ถือว่าตอนนี้ก็ยังไม่เยอะมาก ก็ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำได้ครับ
ใช่ แค่ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆมองเรื่องของเอาไปใช้เล่นเกมแล้วไม่อยากกังวลเรื่อง latency ที่จะมารบกวนจิตใจเล่นไปแล้วแบบอ้าวกดแล้ว delay อย่างเงี้ย ตัวนี้คือเหมาะสมจริงกับเรทราคาประมาณนี้ เฟซกดมาก็นั่นแหละ 600-700 กว่าบาท สั่งผ่าน Shopee ตอนนี้มีร้านไทยแล้วด้วยเนาะแต่เขาไม่ได้สปอน
ใช่เป็นร้านของ ใช่ เป็นร้านพูดดีไหม
ตัวที
<laughs> เป็น
เดี๋ยวเราจะลองแปะไว้ให้เป็นตัวเลือกกับผู้บริโภคละกัน
ร้านตัวทีนะครับ
ถ้าเกิดใครอยากได้ประกันศูนย์ไทยคือร้านไทยกับร้านจีนอ่ะมันไม่ได้ราคาต่างกันมากต้องบอกกันอย่างนี้ คือเลือกเอาที่สะดวกกันได้เลย ร้านจีนมันอาจจะถูกกว่าหน่อยแต่รอของนาน
แล้วก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องคอมไม่มีบลูทูธเพราะว่า
ใช่
คือโหมดไร้สาย
จะพูดจะอวยอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่เพราะว่าโหมดไร้สายของจอยรุ่นนี้จะเป็นแค่บลูทูธเนาะไม่มี wireless 2.4 GHz แต่ตอนนี้ครับ GuliKit มีจอยรุ่นใหม่แล้วชื่อว่า GuliKit TT Max ซึ่งเป็นจอยที่ latency ต่ำเหมือนเดิมและเพิ่มเติมมี 2.4 GHz ให้ใช้ด้วยครับ
โอเค ก็คือเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากตัวนี้เพิ่มเข้ามาเพิ่มฟีเจอร์ลูกเล่นแต่ราคาก็
ใช่ ราคาก็เพิ่มตามด้วยแต่ว่าความน่าสนใจคือฟีเจอร์มันเยอะตรงที่มันสามารถปรับหนืด analog stick ได้
ใช่แล้วก็เหมือนมีปุ่ม macro ด้านหลังเพิ่ม
ใช่แล้วก็สลับ ABXY ได้ก็มันจะแบบหลากหลายมากกว่า
อ๋อเรื่องของรูปทรงด้วยปะเหมือนตัวนั้นจะปรับเป็นไม่ใช่
ใช่ใช่
layout Xbox เหมือนกับตัวนี้
จะเป็น PlayStation กับ Nintendo Xbox คือมันเลือกได้ว่าจะ ABXY แบบไหน
นั่นแหละน่าสนใจไว้ถ้าเกิดมีโอกาสเราจะมา
รีวิวกัน
รีวิวให้ดูกันแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะตอนนี้ที่เราจะให้ก็คงต้อง ES Pro แล้วก็อย่าไปซื้อผิดนะคะมันจะมีทั้ง
ES Pro
ES ธรรมดาและ ES Pro แนะนำเป็นรุ่น Pro คุณจะได้
ใช่ใช่ใช่ ต้องเป็น ES Pro
TMR เป็น joystick เนาะแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งจากฝั่งเฟซที่ไปดูข้อมูลมาจะเป็นของแบรนด์ Big One ที่แบบเป็น TMR ราคาประมาณพันไม่เกิน 2,000 เหมือนกันเนี่ยแหละหลายๆคนอ่ะแนะนำเรามาคือไปดูสเปคแล้วอ่ะน่าสนใจนะมันทำได้หลายอย่างอยู่เป็น
ใช่
TMR ด้วยอะไรเงี้ย gyro polling rate ใดๆก็ค่อนข้างดีแต่มันแอบหาซื้อยากนิดนึง
ใช่จริงๆเราอ่ะได้รับคอมเมนต์เรื่องแบบไอ้จอยรุ่นเนี้ยเยอะแล้วว่าแบบอยากให้รีวิวจังมันดีไหมคือเราก็พยายามหาของแล้วแต่ว่ามันหาค่อนข้างยากจริงๆนะครับ
ใช่ คือถามว่าถ้าเกิดเราแนะนำแต่แบบบางคนก็อาจจะไม่ได้สะดวกใจในการซื้อร้านจีนก็ได้เนาะ ตอนนี้ในไทยยังไม่ได้มีคนนำเข้ามาเป็นพิเศษก็เลยอาจจะต้องขอข้ามรุ่นนี้ไปก่อน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจหากคุณแบบมองหาเรื่องความคุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่ได้ เพราะมันมีแบบโอ้โหลูกเล่นเยอะเหมือนกันใน rate ราคาประมาณนั้นนะคะ และนี่ก็จะเป็น best value ของปี
ของปี 2025
2020 ถูกต้องครับเกือบ 2026 อะ <laughs> เราไปกันต่อ topic ต่อไปกับ
จอยที่ฟีเจอร์เยอะที่สุดแห่งปีนะครับ
มันจะแอบล็อกมงนิดๆ
มันไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ต้องยกให้เขาจริงๆของเขาดีจริง
นั่นก็คือรุ่น Flydigi
นั่นก็คือ Flydigi Apex
ใช่แล้วก็คือน้องอันนี้นั่นเอง ทุกคนน่าจะเห็นคลิปรีวิวแล้วแหละคนดูเยอะพอสมควรเนาะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในช่วงปี 2025
ใช่ recap นิดนึงไหมแบบว่าความน่าสนใจ
ได้
ความน่าสนใจของจอยรุ่นนี้ก็คือที่ผมคิดว่ามันเด่นจริงๆเลยนะ เป็นระบบสั่น Haptic Feedback ก็คือมันจะแบบมีความสั่นสมจริงคล้ายๆกับ DualSense แล้วก็มี Adaptive Trigger ก็คือแบบ Analog Stick มันจะดีดตามอาวุธที่เราใช้ในเกม มันก็จะได้ความอรรถรสในการเล่นมากกว่าจอยทั่วไปเนาะ แล้วก็อันนี้อาจจะส่วนตัวนิดนึงก็คือชอบส่วนตัวชอบจอยที่มีจอ
เราติดไปแล้ว
มากๆใช่เพราะว่า 1 คือมันใส่ภาพ GIF ได้มันน่ารักดี แต่ 2 อันนี้คือเป็นเรื่องของฟังก์ชันล้วนๆคือมันสะดวกในการแบบปรับโหมดการเชื่อมต่อมากๆ คืออย่างเราเนี่ยเราจับจอยมาเยอะเนาะมาประมาณแบบ100รุ่นได้แล้วมั้ง
เออ
จะมีปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าเราต้องแบบทดสอบกับเครื่อง Switch ทดสอบกับ
อืม
PC ก็ไปต่อกับ mobile เวลาการปรับโหมดอะ
มันสวิตช์อะไรต่างๆเงี้ย
แน่ละข้างหลังอะข้างหลังหลายๆรุ่นมันอาจจะมีแบบสวิตช์ปรับโหมดข้างหลังใช่ไหม
ตั้งค่า ใช่
แต่ว่าสุดท้ายเราอ่ะก็ต้องมากดปุ่มลัดอีกทีนึงอยู่ดีว่าเราจะ pairing เราจะเลือก
จะเลือกเป็นอะไร
input แบบไหน ซึ่งแน่นอนจำไม่ได้ครับ เราก็ต้องไปย้อนดูคู่มืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลา แต่พอเป็น flydigi Apex 5 ปุ๊บ เรากดผ่านจอได้เลย
มันจะมีให้เลือกหมดเลยว่าเรากำลังอยากจะ
ใช่
pairing ตัวไหนอะไรยังไง 1 2 3 4 จริง
ใช่มันสะดวกกว่า
แล้วก็พวกฟีเจอร์ข้างในนอกเหนือจากนี้ถึงแม้ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ TMR เนาะหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยต้อง TMR Flydigi ก็ขึ้นชื่อ Hall Effect ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ฟีเจอร์อย่างการปรับหนืดใดๆอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องเข้าซอฟต์แวร์มันทำให้
ใช่
feeling ตอนเล่นเกมอะ
มันดีขึ้น
ดีขึ้นจริงๆ อันนี้คือแบบ work รู้สึกว่าข้อเสียตัวนี้อาจจะหนักอะ
โอ้ถือเป็นจอยที่น่าจะหนักที่สุดที่เราเคยจับมาเลยมั้ง Apex 5เนี่ยก็เล่นนานๆก็อาจจะต้องพักนิดนึง
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคามันสูง บางคนอาจจะไม่ได้ให้มันอยู่ใน tier list top top ด้วยซ้ำเพราะว่าราคามันอาจจะเข้าถึงยากกับบางคน เพราะมันต้องเก็บตังค์เยอะมากเลยนะ กว่าจะได้ตัวเนี้ย
4,000 กว่า4,000 กลางๆได้
สี่ สี่ห้าพัน 5,000มีทอนอย่างเงี้ยเป็นอีกรุ่นถ้าเกิดคุณอยากได้การเล่นเกมที่
ใช่ จอย ล้ำๆมีได้อรรถรสดีๆ
ครบทุกอย่าง
คุณจะหาอรรถรสขนาดเนี้ยจากจอยรุ่นไหนไม่ได้อีก
ยกเว้นจากคุณ
ยกเว้น DualSense นะและคุณต้องมี PS5 ด้วย
<laughs> ใช่ อันนี้ก็คือเป็นสาย PC เนาะ ถ้าเกิดแบบจะแนะนำนะช่วงเวลานี้
ใช่
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่กาย
อ๋อเขามีชาร์จด้วยสวยมีหน้าจอ Dot Matrix แต่ขายแยก
<laughs> สายเติมนี่หว่า
ซึ่ง <laughs> ค่ายนี้ไม่ค่อยแถมนะผมว่า latency ประมาณ 20 นิดๆอ่ะไม่แย่นะ คนทั่วไปอาจจะแบบไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตกันบ้างไหม คือตอนนี้คนก็จะมองว่าโหยมันมีฟีเจอร์เยอะเลยมาอยู่ในอันดับนี้ แต่จริงๆมันก็มีข้อสังเกตตอนใช้งานอยู่บ้างนะคะ
ใช่ใช่ Adaptive Trigger เนี้ยก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือเราอ่ะจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมของ flydigi แล้วก็จะต้องเป็นเกมที่รองรับเท่านั้น
คือทางแบรนด์เขาก็จะมีการเซตไว้แล้วบางเกม
ใช่
แต่บางเกมที่ออกมาใหม่อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องรอก่อนใดๆ
อาจจะยังต้องรอ
1 2 3 4
แล้วก็
ไม่ได้แบบทุกเกมที่รองรับขนาดนั้น
ใช่แล้วก็บางเกมที่อาจจะมี patch ใหม่มา ก็จะต้องรอทาง flydigi อัปเดตโปรแกรมมารองรับอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้มาอยู่ในเนี้ยคือมันได้ฟีเจอร์เยอะ
ใช่
มากๆ แล้วก็เล่นเกมใดๆมันก็ดีด้วย ลองไปเป็นตัวเลือกกันดู หรือว่าจะไปดูคลิปรีวิวเต็มๆในช่องเรากันได้ค่ะ
สำหรับต่อไปเป็นหัวข้อ
รางวัลต่อไปเป็นของ
Best All Around นะครับใน section นี้มีทั้งหมด
yeah
2 รุ่น
มี 2 ตัวเข้าชิง
ต้องบอก ใช่ต้องบอกก่อนว่า Best All Around ในที่นี้เราเลือกมายังไงก็จะเป็นเรื่องของจอยที่ดีรอบด้านราคาไม่แรงมาก สเปคก็ top หน่อย บิวดีฟีเจอร์เยอะ แต่อาจจะแบบฟีเจอร์อาจจะยังสู้เจ้า Apex 5 ไม่ได้ อาจจะน้อยกว่านิดนึง แต่รวมๆแล้ว
แต่ก็ถือว่าดี
มันคือ All Around
ใช่ คุ้มค่าแหละ เหมาะกับคนที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อย
ใช
ไม่ได้เน้น
่
budget มาก พอที่จะเป็นตัวจบได้ ซื้อทีเดียวก็คือเล่นได้ยาวๆ เนาะอ่ะ มาดูกัน 2 รุ่นที่เข้ามาแบบสดๆร้อนๆด้วยนะ
ตัวแรก Gamesir G7 Pro
อ่ะ เราไม่มีของตรงนี้
<laughs> ความน่าสนใจของรุ่นนี้คือเป็น
กับ
Joystick TMR
มีแท่นชาร์จให้ด้วยในกล่อง
มีแท่นชาร์จ
แล้วก็
มี trigger lock ย้าย trigger ได้ว่าอยากได้ตื้นหรือว่าอยากได้ลึก ถ้าเป็นตื้นก็เป็นแบบใช้เล่นกับเกม FPS กดปุ๊บติดปั๊บ
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบลึกๆก็เกมแข่งรถเนาะไปแบบกดได้ระดับได้แล้วก็
แล้วก็มีเปลี่ยนพวก D-pad ได้ใดๆ
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณใช้เล่นกับ PC ถามว่ามันก็ all round แล้วอะใช้ PC ได้มือถือได้ แล้วก็มีแจ็ค 3.5 ด้วย บางคนอะโฟกัสตรงนี้เลยนะ
ใช่
เพราะมันสะดวกดี
ใช่ใช่ คือเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากเนาะในช่วงก่อนหน้านี้แต่แบบพอเราไม่พูดถึงมันเท่าไหร่คนที่มาคอมเมนต์ก็จะแบบเฮ้ยอันนี้มี 3.5 ด้วยดีจังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อเขาใช้กันเนาะ
ใช่ ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าแบบการใช้งานของเพื่อนอะเป็นยังไง แต่พอเรามาเจอตัว G7 Pro เราก็เลยรู้สึกว่ามันครบทุกอย่างจริงๆที่คุณจะได้ในเรทราคาประมาณ
ใช่
2,000 กว่าบาทแบบนี้
พันกลางๆ
แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยประกันไทย 1 ปี ที่ความมันแบบฮือฮามากๆก็คือมันเป็น TMR นี่แหละ ช่วงนั้นนะยังไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่แบบ build quality ดีๆ ฟีเจอร์เยอะ
ใช่ใช่คือถ้าคุณจับคุณจะรู้เลยว่ามันมีความพรีเมียมจริงๆมันจะต่างจากแบบจอยที่ราคาอาจจะถูกหน่อย
ๆ
คือจับปุ๊บรู้เลยอะไรประมาณนี้
ใช่ เรื่องของตอนนั้นเรารีวิวกันไว้ว่าปุ่ม D-pad ของมันอ่ะ โอ้โห
อ๋อ
โยสนุแทบกรี๊ด
มันลื่นไปหน่อย มันเหมือนกลายเป็น analog stick อีกอันหนึ่งเพราะว่าเราสามารถควงปุ่มได้เลยอะไรมันนิ่มมาก
<laughs> ใช่
ซึ่งบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่า มันลั่นง่ายไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเหมือนหลังๆเองอะทางแบรนด์เขาก็รับ feedback ไปแล้วเนาะ ก็จะมีถูกแก้ในรุ่นอื่นๆเหมือนกัน
ใช่
ถือว่าดีอีกรุ่นหนึ่งที่เข้ารอบของเรา
อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆแล้วก็ค่อนข้างถูกใจมากๆครับคือ flydigi Vader 5 Pro
เย
ตัวนี้นั่นเอง้
อันนี้ก็โหเหมือนเขาแข่งกันอยู่ 2คน
คือเหมือนเขาทำมาชนกันอ่ะ มองปุ๊บรู้เลยพรีเมียม
เออแต่อันนี้อาจจะมีสีสันให้เลือกไม่ได้เยอะเท่านั้นนะช่วงเวลานี้นะของ
เออ อ่า อ่าใช่ใช่
G7 Pro จะมีสีให้เลือกเยอะกว่านิดนึง
ใช่แล้วก็เปลี่ยนหน้ากากได้เราสามารถซื้อของแต่งได้แต่อันนี้ก็แบบ fix เลย
แต่อันนี้คือแบบเพิ่งมา แต่คือพวกฟีเจอร์อะเป็นว่าใกล้เคียงกันมากๆ
ใกล้เคียงมาก
ต่างกันอย่างเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ทีม R
ๆใช่
แต่ก็อย่างที่บอกว่าจอยสติ๊กของ
ของ flydigi เรื่อง Hall Effect เขาคืออ่ะเรียกว่า the best ได้ไหม
เออ
เรียกว่า the best เลยก็ได้
เขาก็มี
อืม
นวัตกรรมอะไรของเขาใดๆที่รู้สึกว่ามันโดดเด่นกว่าตัว
ใช่
G7 อ่ะ คือมันสามารถจะปรับหนืดได้เลยอ่ะรุ่นที่แล้วเราว่าน้องไปว่าปรับยาก
ใช่ ยัง อ่าใช่
นี่จ้ะหมุน
หมุนได้เลย
นี่มันสะดวกกว่ามากในการที่จะปรับใช้ความหนืดคือต่างชัดเจนนะไม่ใช่แค่แบบใส่มาเป็นกิมมิคเล็กๆ
ใช่ อืม อืมอืมอืม
short ๆสั้นๆ แต่คืออันเนี้ยปรับได้น้ำหนักเยอะ
อืม ตึงจริงตึงจริงอ่ะความโดดเด่นของจอยรุ่นนี้เหรอ มันจะเป็นเรื่องของปุ่ม macro ด้วย คือปุ่มมันเยอะมากจริงๆประมาณ8ปุ่มได้
โอ้ ใช่ ด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็มี
ใช่
2 อันแล้ว C กับ Z
คือใครแบบถ้าเน้นแบบเล่นเกม fighting หรือเกมอะไรที่แบบอยาก set macro เยอะๆ อยาก record macro เอาไปแบบไปฟาร์มโปเกมอนไหม <laughs> อะไรแบบนั้นอ่ะเออเราสามารถ
ใช่
record ได้เลย ได้ประมาณ64 step ถ้าจำไม่ผิดอืมให้มันเล่นเอง แล้วกดปุ๊บมันก็ run เลย
แล้วก็จะมีเรื่องของอะไหล่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง topic เหมือนกันที่แบบหลายๆคนอยากให้เราเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับทางแบรนด์ว่า
อืม
เอ้ยจอยยูดีนะ แต่ถ้ามันพังขึ้นมาก็ช่วยมีอะไหล่หน่อยได้ไหม เราก็พยายามสื่อสารจุดนี้ให้กับผู้นำเข้าเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็ข้อดีของตัวนี้คือเรื่องอะไหล่อะมันสามารถใช้งานกับ Apex 5 ได้นะ
เอฟเฟกต์ได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้แพ้
แต่งได้
G7 คือไม่ได้แถมแท่นชาร์จจ้า
เหมือนเดิม เหมือนกับลูกพี่ Apex 5เลยซื้อเองนะ
ลูกพี่ก็ต้องให้ซื้อเพิ่มเนาะ
<laughs> ซื้อเพิ่มแต่ว่าใช้ด้วยกันได้นะใช้ด้วยกันได้
แต่มันก็เราสามารถปล้นของเพื่อนนะคะมา
ปล้นของ Evangelion Collection พิเศษได้ ใช้ได้เหมือนกัน แต่สีจะ
เนี่ย
contrast กันหน่อย
<laughs> นั่นแหละ
<laughs> อืม
น่าสนใจสำหรับ 2 ตัวนี้กับ Best All Around นะ
ใช่
ช่วงเวลานี้นะ คือมันก็ครบจบทุกอย่าง ฟีเจอร์เยอะ มีพวก Impulse Trigger G7 ก็มี
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็มี
มีทั้งคู่ข้อดีคือมันเป็นระบบของ Xbox เนาะเกมไหนรองรับมันก็ใช้ได้เลย
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ mod จาก flydigi
ก็จะเป็น 2 ตัวสำหรับ Best All Around ในช่วงปี 2025 gamesir G7 Pro และ flydigi Vader
Vader 5 Pro นะ
เราไปมอบรางวัลถัดไปกันดีกว่าแบบปล่อยสมอง <laughs> ไม่ต้องสเปคอะไรเยอะแยะมากมายกับ
อ่า
Best Design
Best Design ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เรื่องความสวยความงามก็เป็นความชอบของแต่ละคนเพื่อนๆอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้
เฟนนี่ในใจ 2 ตัว
อ่า
ของพี่กายมีไหม
จริงๆนะเลือกโดยตัวหนึ่งเออชอบส่วนตัวอันนี้ชอบถ้าคุณแบบติดตามเรามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็จะรู้ว่าผมชอบตัวไหน ผมจะแบบอวยตัวนั้นเป็นพิเศษครับมาอวยต่อในคลิปนี้
หนูย้ายรอแล้ว
<laughs> อ่ะเฟซก่อนเลยแล้วกัน
ของเฟสนั่นคือรุ่น gamesir G7 Pro X กับเกม Zenless
เซนเซนซีโร่
Zenless Zone Zero ใช่
CCC อืม
CCC เฟซไม่ได้เล่นเกมนี้หรอกไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากแต่เรารู้สสึกว่าสวยอะโดยเฉพาะการเปลี่ยนกรอบด้านหน้าเป็นจากสีดำเป็นออกสีใสสีขาวอะไรอย่างเงี้ยลายมันดู
อืม มันสะดุดตา ใช่ ใช่
comic น่ารักดีแล้วก็จะมี แถมของแถมอื่นๆอย่างเช่นตัว
thumbstick มี D-pad อะไรพวกเนี้ยมาเปลี่ยนได้
ตาม ใช่ คือมันดูจัดเต็มกว่าตัว รุ่นก่อนนั้นเนี้ยวู้ฉาง
อ้าวผู้ชายใช่ใช่ใช่
อันนั้นก็จะเป็นสไตล์จีนๆแต่พอเกมเนี้ยมันดูเป็น
อืม
gaming มากขึ้นแบบน่ารักมากขึ้นอ่ะมันลงตัวมากๆเลยกับการจะจ่ายเงินซื้อจอยสักตัวหนึ่งแต่ถามว่าทำไมไม่ซื้อหนูใส่ตะกร้าไว้แล้วแต่ของมันหมดค่ะคุณน้ามันขายดีมากเดือนเดียวก็หมดแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันที่แบบ
ทำได้ดี
ทำมาได้ดี
คือดีตั้งแต่แพคเกจจิ้งเลยอ่ะ
ใช
อืม่
เป็นอีกรุ่นที่ชอบมากๆนะคะสำหรับฝั่งของการดีไซน์ได้ของเยอะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงจากรุ่นตัวธรรมดามากสักเท่าไหร่
อืม
ถ้าเกิดใครชอบแบบการตกแต่งการเปลี่ยน D-pad เปลี่ยน thumbstick ได้และน่ารักน่ารักแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยเฟซให้เลย
อืม ตัวที่สองอะไม่ต้องพูดเยอะมั้งวางอยู่ตรงเนี้ย
ให้พี่กายต่อเลยเด็
วางอยู่ข้างหน้านี่เลย ส่วนตัว บอกก่อนนี่คือ Flydigi Apex 5 X กับ Evangelion 02 คือส่วนตัวไม่เคยดู
02
Evangelion ไม่รู้จักเลย คือถ้าถามคน
เราทำคลิปอย่างเดียว
ในห้องส่งเนี่ยเขาอาจจะรู้จักมากกว่าผมเยอะ แต่พอมาทำคลิปเนี่ยได้เจอได้จับของจริงปุ๊บแบบเฮ้ยดีไซน์มันสวยสวยมากสวยจนแบบต้องกลับไปดูอนิเมะอะว่ามันเป็นยังไงวะเฮ้ยมันพูดอะไรวะอย่างเงี้ยคือจอยมันสามารถพูดได้ คือจอยมันมีเสียงอะเวลาแบบเปิดก็จะมี voice line ขึ้นมาเนาะเวลาวางชาร์จก็จะมีพูดอย่างนึงเวลาเปิดก็มีพูดอย่างนึงถ้ากดไปถึงแบบหน้าจอมี
เปิดขึ้น มา สี่
400% เปิด Berserk Mode โหมดคลั่งอะไรเงี้ยก็จะมีเสียงอีกอย่างนึงมีเอฟเฟกต์อีกอย่างนึงซึ่งแบบมันว้าวดีก็เลยกลับไปดูอนิเมะแล้วก็แบบสนุกดีได้อนิเมะดวงใจอีกเรื่องนึง
ดีไซน์อ่ะ
ดีไซน์มันสวย
มันทำมาดีจริงแล้วก็ตัวแพ็กเกจเพชรว่าก็ทำมาโหดไม่แพ้กับตัว GameSir เมื่อกี้เลยเหมือนกันมันก็จะมาเป็น box set
กล่องใหญ่ๆ <laughs> แล้วก็แบบบุโฟมหนามากแล้วก็ของแถมเยอะไม่แพ้กันเลยนะอันนี้มีเคสด้วย
ใหญ่มาก ใช่ คือถ้าเกิดคุณอยากได้เคสเนี้ยลูกพี่เขาขายแยกนะรุ่นตัวธรรมดาแต่อันเนี้ยคือจะได้
ใช่ ได้หมดเลย
แบบนี้เลยมีสายมาให้มีของแต่งแบบมันแต่งเอา
นี่
feel อะมีของเยอะมากนะคะได้แท่นชาร์จที่แบบ
แถมมาเลยนะแล้วก็เป็นคุมธีมสีแดงเข้ากับ
แถมมาให้
Evangelion 02 น่าเสียดายครับ
มันหมดแล้ว
ของหมดแล้ว
<laughs> แล้วก็ราคามันสูงกว่าปกติด้วย
มาเล่าให้ฟังเฉยๆ ใช่ราคาโอ้แรง
แรงเลย
ประมาณ 7,000 ได้ครับแต่ก็คุ้มค่านะกับการมีไว้สะสมสักตัวหนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดคุณชอบแบบ
อีวาเกเลียน
เมเรื่องนี้อยู่แล้วใดๆส่วนอีกตัวหนึ่งเฟซคิดว่าถ้าเกิดเราไม่เอาเชิง
ใช่
collab เฟซชอบของแบรนด์ 8 bit do เพิ่งได้ลองซื้อมาใช้เหมือนกันรู้สึกว่าตัวเองอะชอบโทนเรโทร
ใช่ใช่
หน่อยๆใดๆพอมาเห็นของจริงแล้วมันสวยกว่าในรูปแฮะเนี่ยตัวเนี้ย
มันมีความเป็นNintendo
แฟมิคอม
Famicom ผสมกับแบบ
ใดๆ
PlayStation อาจจะเป็นยุคก่อน
แล้วมันมีหลายโทนสีให้เลือก อันนี้ก็จะอีกแนวหนึ่งสีอื่นก็อีกแนวหนึ่งนะคะ
ๆใช่
แบรนด์เนี้ยแบบดีไซน์มาดีจริงๆเขาจะมีแท่นชาร์จด้วย
สวยจริง ใช่มีแท่นชาร์จด้วย
ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู
แล้วก็มี dongle ที่แบบเป็นลาย
เออน่ารัก
brick เป็นก้อน brick เหมือนในเกมมาริโออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือแบบ concept design เขาดีมากอะชอบ
ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอ้ยอันนี้มัน collab ยังไงก็สวยอยู่แล้วค่าย8 bit do
อันนี้ของจริงคือสวยทุกรุ่น
ใช่ จริงสวยทุกรุ่น
อ๋อข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ receiver ของตัวนี้จะเป็น Type C เป็นหัว Type C แต่เขามีแท่นชาร์จและแท่นชาร์จสามารถเสียบ Type C ได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าคอมของเพื่อนๆจะไม่มี
ถ้าใช้กับคอม
Type C จะใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเพราะว่า
ก็เสียบเข้ากับไอ้นี่เลย
แท่นชาร์จมีช่องเสียบ
อันนี้เฟซว่าก็น่าสะสมนะเฮ้ยเราไปเรื่อยไปเปื่อยมาก
ไฟโดนพิษ ไฟโดนพิษ
บอกแล้ว section นี้คือไม่เน้นสเปค
เป็นลายลูฟี่เกียร์5นะก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยราคาก็ไม่แพงมากนะ
พันกว่าบาท 1,590ประมาณนี้
ราคา ใช่ราคาโอเคแล้วก็ สำหรับคนที่ตามหาจอยที่เป็น Layout PlayStation อันนี้มีให้ใช้ด้วยเป็นของ Fantech เนาะเป็น Fantech
ใช่ค่ะ มี2 layout เลยทั้ง Xbox แล้วก็ทรงแบบ
ใช่
PlayStation เนอะแล้วลายมีให้เลือกเยอะมากหลายตัวละคร
มีนามิมีโซโล
โซโลเนี่ยลูฟี่ใดๆ
แล้วก็ลูฟี่มีสองร่างเลยมีร่างธรรมดาแล้วก็เป็นร่างของเทพนิกะ
อันนี้คือแบบเหมาะกับคนอยากซื้อสะสมในราคาไม่ได้แพงเพราะอย่าง2ตัวก่อนหน้าที่เราพูดไปอ่ะโอ้ 2-3 พันกว่าบาทอันนี้โดดไป 6-7 พันอย่างเงี้ยแต่พอตัวเนี้ยโอ้โหใช้ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีเหมาะสมอยู่ได้ลายน่ารักน่ารักด้วยอย่างนี้นะคะก็มาเป็นตัวเลือกการหาใครแบบเน้นความสวยงามหรือถ้าเพื่อนๆมีรุ่นอื่นๆอยากแนะนำหรือว่าเป็น
ค่อนข้างจะสูงอยู่
best design ของเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกพวกเรากันได้ค่ะมาถึงช่วงท้าย
ช่วงสุดท้ายนะครับผมอันนี้ความชอบส่วนตัวแล้วกันว่า Best of 2025 เราสองคนชอบตัวไหนที่สุดพร้อมให้เหตุผลด้วยว่าทำไม
เอาใครก่อนดี
ผมก็ได้อะมันก็คือตัวนี้นี่แหละ <laughs> อย่างแรกเนาะส่วนตัวคิดว่า
<laughs>
Apex 5 มันเป็นจอยที่อย่างที่บอกไปฟีเจอร์มันล้ำมากๆอยู่แล้วฟีเจอร์มันเยอะพวกระบบสั่น Adaptive Trigger พวก Latency ก็ดีอะไรพร้อมทุกอย่างโปรแกรมคือดีมากและยิ่งดีไซน์สวยด้วย
เราก็อยากใช้ทุกวัน
ใช่มันก็ไม่แปลกที่แบบอยากจะยกให้มันเป็น Best of 2025 สำหรับผมนะเหตุผลง่ายๆอย่างนี้เลยก็แล้วถ้าเป็นเฟสอ่ะ
ถ้าเป็นเฟซเหรอ เฟซจะซื้อ gamesir G7 Pro zzz
<laughs> ทำไมมันเหมือน section ที่แล้วเลยวะ <laughs> มันเหมือนเราพูดซ้ำสองรอบ
เอ้ยต้องบอกก่อนว่าเฟซชอบดีไซน์อะฟีเจอร์มันครบอะแล้วก็ดีไซน์มันสวยมันก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้มันเพียงพอแล้วต่อให้เราจะด่า
ใช่ใช่
D-pad มันก็ตามอะแต่ว่ายอมรับมันได้เนาะแล้วก็พอมันสวยเราก็อยากจะหยิบใช้งานทุกวันคือการเลือกจอยต่อให้คุณเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะ latency ต่ำสุดแต่มันไม่ได้มีฟีเจอร์ที่คุณอยากใช้ มันไม่ได้มีความน่าดึงดูดให้คุณอยากมานั่งเล่นเกมทุกวันอะไปเลือกรุ่นที่ชอบเถอะขาดตกบกพร่องบางอย่างอะมันยอมรับได้เว้ยของ G7 เพชรก็รับได้ในบางอย่าง
ส่วนตัวคิดว่าความที่พวกเราเลือกจอย2รุ่นเนี้ยส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างที่เฟซบอกอะเราอยากเล่นมันทุกวันใช่ไหมส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมีแท่นชาร์จด้วย มันสามารถวางไว้หน้าคอมมันกลายเป็นของแต่งคอมอย่างหนึ่งที่แบบ
ใช่
ถึงเราจะไม่เล่นเรามองมันก็แบบ
ใช่ใช่
มันสวยอะ
ใช่
แค่สวยก็พอนะ
ใช่
เออ
แต่รุ่นที่เราเลือกมาคือมันราคาแบบโดดแล้วไง
ก็เออโดดนะ
มันก็เลยครบทุกอย่างแหละในตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่
นะถ้าเกิดเราจะซื้อและถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะเลือกอะไรกัน
เลือกรุ่นไหน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการ Best of 2025 หวังว่าทุกคนจะ
2025
enjoy กับคอนเทนต์นี้ ซึ่งอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเรา 2คนแล้วก็ลองมาประมาณนี้
ของพวกเรา
มีดูจากแหล่งข้อมูลอื่นๆบ้าง
อืม
แต่ก็ใช้ข้อมูลที่เรามีในการตัดสินใจเลือกซื้อบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรุ่นนี้ก็ดีนะ
อืม
แล้วทำไมถึงไม่เอามาแนะนำ คือบางอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้มีขายในไทย ด้วยความที่เราอาจจะเป็นสื่อที่มีความเป็นอินฟูระดับหนึ่งเปลี่ยนใจทุกคนได้ แล้วเราแบบเผลอไปแนะนำของที่ไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ย ใครรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดอย่างน้อยคุณซื้อของไทยคุณก็ยังพอคุยกับประกันไทยได้ 1 2 3 4 นะคะ
ใช่
ก็ลองไปเป็นตัวเลือกกันดู แล้วก็คิดว่าในปี 2026 เป็นว่า
โอ้
ดูเดือดนะ
น่าจะ TMR เยอะพอสมควรอืม
ดูเดือดแน่ แล้วก็พยายามจะจับพวก mobile controller ให้เยอะมากขึ้นด้วย เกมอย่างอะไรดี ROV MLBB
อ่า 100 ล้าน
เขากำลังมา <laughs> เพื่อนหนูจะได้สัก10 ล้านบ้าง
<laughs> อืมล้านเดียวก็ไปแล้ว
<laughs> แล้วก็จะพยายามแบบว่าลอง controller ให้เยอะมากขึ้น ถ้าเกิดใครอยากแนะนำรุ่นไหนกับพวกเราเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
อืม
หวังว่าจะชอบกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่กายด้วยที่มาจอยคอนเทนต์กับพวกเราไปแล้วครับผม บ๊ายบาย